ครัวคุณต๋อย
มาแล้วจ้ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบพระคุณมากๆเลยนะฮะเจอกันทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ใน
ครัวคุณต๋อย
ครับ
เวลาขนาดนี้เอาความอร่อยเอาสาระประโยชน์มาให้กับท่าน
ครับ
และที่สำคัญที่สุดไม่เหมือนรายการไหนเลยนอกจากสาระประโยชน์แล้ว
ครับ ใช่ครับ
ไร้สาระก็ยังเอามา
โอ้ย
เยอะแยะ
เยอะ
เรามีแต่สาระกับความสนุก
โอ้โหนี่นี่ตัวไร้สาระเลยครับนี่ก็ตัวไร้สาระเลย
บางทีบางที
ใช่
นะครับ ซึ่งให้ขาดได้ไหม
ไม่ได้
อา
เฮ้ย
หนูคิดอาลองคิดนะครับ
เออเนี่ยดู
ถ้าสมมติว่าตลอดชีวิตของอาที่ใช้ชีวิตมา
ใช่
อาเจอแต่คนดีๆ
เออ
อ่า
เจอแต่คนมีมีสาระ
มีสาระ เออ
อ่า
แล้วถ้าอาไม่เจอคนอย่างผมสองคนเนี่ย
ใช่
อาเป็นคนดีนะ
ใช่อาจจะดีเกินไป
อาใช้ชีวิตลำบากนะ
อาจจะดีเกินไป
จริงๆนะอา
มันต้องมีบ้างมันต้องมีความสุขว่ามีเรื่องราวที่มันเฮฮาบ้าง
ใช่ฮะ
ใช่ครับ
อย่างใน Facebook ครัวคุณต๋อย
โอ้โห
มีทั้งเรื่องดีๆมีทั้งเรื่องเฮฮามีทั้งสาระประโยชน์แต่ลืมใส่อย่างเดียวใน Facebook
อะไรครับ
อะไร
เรื่องไร้สาระไม่ได้ใส่
โอ้ผมลืมผมลืมผมลืมใส่แต่เรื่องมีสาระหมดเลย
ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ แต่ในแอปพลิเคชัน
มีแน่นอน
มีให้ครบถ้วน
โอ้โหไม่ว่าจะเป็นอร่อยแถวนี้
ใช่
ไปต่างจังหวัดนี่ไม่กินถือว่าผิด
ครับ
ใช่
มีสูตรเอาหงสูตรอาหารโอ้เยอะแยะมากมาย
ใช่แต่ความสดความอร่อยอยู่ที่นี้แน่นอน
ครับ
ครับผม
ครัวคุณต๋อย
ทำไมแววตาทำไมแววตาอ่าต้องต้องปิ้งปองต้องจิกต้องจิก
ต้องจิกต้องจิกเพราะว่ามันมองไม่เห็นอย่างอื่นก็เลยต้องจิก
อ๋ออ๋อโอเค
แต่ตอนนี้มาดูตอบปัญหาก่อนครับ
ครับ
สวัสดีครับ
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 ผมทำงานในแผนกธุรการของบริษัท
อ๋อ
เออ
ธุรการนี่มีหน้าที่อะไรครับ
ก็ดูแลทั่วไปทุก
ธุรการก็ทำทั่วไปดูอะไร
อ๋อ
อย่าง
มีหน้าที่รองรับอารมณ์ของพนักงานในบริษัท
อืม
เหมือนฟ้ามาโปรด
โอ้โห
บริษัทได้ส่งพนักงานไปอบรมธรรมะ
เอาดีมาก
พออบรมเสร็จทุกคนเปลี่ยนไปเลย
เออ นั่นไงเห็นไหม
โอ
ผู้จัด้การบอกว่าธรรมะ ช่วยให้ผมเห็นบาปบุญคุณโทษ
นี่
อืม
ผมจะเลิกโมโห
เออ
ผมจะเลิกด่าแบบไร้สาระ
ใช่
ครับ
รองผู้จัดการบอกว่าโอ้ สาธุสาธุเมตตาธรรมค้ำจุนโลก
ถูกต้อง
ผมขอโทษที่ผมคอยจับผิดพวกคุณทุกๆคน
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ
พนักงานบัญชีสาวบอกว่าโอ้ดิฉันจะจ่ายเงินตรงเวลามิหาเรื่องหักเงินพวกคุณอีกต่อไป
โอ้โห
เด็ดเด็ด
พนักงานบอกว่าผมจะไม่มาสาย ฉันจะช่วยเหลือทุกคนผมจะไม่ขี้เกียจ
อืม
ฉันจะไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อน
อืม
และอีกมากมาย
โอ
อ๋ออ๋อ้ โอ้
คนสุดท้ายคือผม
อ่ะ
อ่ายังไง
ผมก็บอกว่านับจากนี้ผมขอสาบานผมจะไม่ถุยน้ำลายลงไปในกาแฟของทุกคนครับ
โอ้ แสบสุดเลยอันนี้จำไว้นะครับว่าเวลาทำอะไรก็ตามมันมีผลนะ ภาษาภาษาไทยเราก็เรียกผลสืบเนื่องภาษาอังกฤษมันก็เรียกกันว่า
ครับ
consequence
Continue
เอา
ต่อเนื่อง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 
continue ต่อเนื่องก็ได้มันมี consequence เสมอนะฮะมันมีอะไรผลสืบเนื่องไม่ว่าจะทำอะไรมีเหตุมีปัจจัยเหตุเกิดต้องมีผล
ใช่
ครับ
อย่าทำอะไรที่มันจะทำให้ผลร้ายมาถึงเรา
ครับ
ใช่ครับ
แต่เรื่องที่จะพูดต่อไปนี้เป็นผลดีไปถึงท่านแน่นอน
ครับผม ใช่ครับ
แน่นอน
เป็นผลดีแห่งความอร่อยและความภาคเพียรและความใส่ใจ
โอ้โห
เพราะว่าอร่อยแถวนี้
เขา ใช่วันนี้เราจะไปกันที่
ฮะ
วัชร
วัชรพล
พล
วัชรพล
ร้านแกงแม่ขวัญอยู่ในตลาดถนอมมิตรนะครับร้านหาง่ายครับจะอยู่กลางๆตลาดเลยครับถามใครก็ได้รู้จักกันหมดหรือคุณจะปักหมุดนะครับพิมพ์คำว่าตลาดถนอมมิตรนะครับแล้วก็เข้ามาที่ซอยสามล็อกสามสิบห้าก็จะเจอเลยครับ แม่ขวัญเนี่ยนะครับเป็นคนชอบทำอาหารมากมีใจรักในอาหารไทยนะครับช่วยกันทำข้าวแกงขายกับญาติพี่น้องเนี่ยมากว่าสี่สิบปีจนมาถึงยุคนี้ครับยุคโควิดที่อาชีพทุกอย่างเนี่ยต้องหยุดคุณโอ๊ตนะครับซึ่งเป็นลูกชายจากที่เคยมีอาชีพเป็นสจ๊วตก็ต้องหยุดทุกอย่างหันมาปรึกษากันครับว่าเราจะพลิกวิกฤตนี้ให้เป็นโอกาสกับชีวิตเราได้ยังไงบ้างด้วยประสบการณ์อันยาวนานของคุณแม่นะครับรวมกับความรักความตั้งใจของลูกๆทำให้วันนี้นะครับทุกคนได้มีอาชีพได้อยู่พร้อมหน้าและได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ไปพร้อมๆกัน ที่ร้านนะครับจะมีเมนูไทยๆน่ากินให้เลือกกว่ายี่สิบเมนูต่อวันเลยฮะทั้งพะโล้ปลาดุกผัดพริกหมูทอดกระเทียมแกงสับปะรดหอยแมงภู่ผัดเผ็ดหมูป่าผัดพริกหมูผักบุ้งผัดเผ็ดลูกชิ้นปลากายและที่เป็นนางเอกของร้านเลยนะครับนั่นก็คือน้ำพริกลงเรือครับส่วนพระเอกของที่ร้านนี่ก็คือแกงเขียวหวานเนื้อนั่นเองเคล็ดลับของที่ร้านนะครับใช้วัตถุดิบอย่างดีเลยครับล้างทุกอย่างอย่างสะอาดทำอย่างประณีตไม่หวงเครื่องเพราะอาหารไทยเนี่ยต้องเข้มข้นถึงเครื่องแบบไทยๆครับที่สำคัญนะครับรสมือของแม่ขวัญเนี่ยคงเส้นคงวาไม่เคยเปลี่ยนเลยถ้ามาแถววัชรพลนะครับแล้วเข้าไปในตลาดถนอมมิตรห้ามพลาดเลยนะครับร้านแกงแม่ขวัญซอยสามนะครับล็อกสามสิบห้าเปิดขายจันทร์ถึงเสาร์เลยนะครับสิบเอ็ดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นวันนี้เต็มโต๊ะในรายการเลยครับ
นี่เลยนะครับ
และคุณโอ๊ตใช่ไหม
โอ๊ตคุณโอ๊ต
ใช่ใช่
ลูกชายนะครับผมใจดีครับผมคนเดียวนะอาแต่นำอาหารมาให้แล้วนั่งอยู่ในสตูนี้นะครับ
ครับ ฮะฮะ นี่
โอ
นี่เลยครับโอ๊
ผม
้พี่โอ๊ตสวัสดีครับ
ตครับโอ๊ตสวัสดีครับโอ๊ตจริงๆแล้วมีอาชีพเป็น
สัจวัตครับ
สจ๊วตแต่ว่าเห็นไหมท่านผู้ชมคนเรานะขอให้สู้ชีวิตเท่านั้น
ใช่
และขอให้เข้าใจคำว่าความเปลี่ยนแปลง
ครับ
จริงไหมโอ๊ต มันต้องสู้ใช่ป่ะไม่ใช่ว่าฉันเป็นสจ๊วตแล้วฉันจะทำอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้
นี่ผมขนลุกเลยนะครับเขาทำเขาช่วยแม่เขาแบบจริงๆและ
จริงจริงจริง
ร้านข้าวแกงเนี่ย ร้านแกงแม่ขวัญ มันเท่ที่สุดคือร้านเขาเป็นร้านข้าวแกงจริงๆมันเป็นอาหารตามสั่งเหมือนที่เราชอบใจมากแต่
ใช่ใช่ใช่มัน
ใช่ครับ
ว่าแทนที่จะต้องมานั่งสั่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้เลย
ตักตักได้เลย
ตักได้เลย
ผมไม่ได้พูดเล่น
ครับ
ขนมจีนแกงเนื้อเขาเนี่ย
โอ้โห
พวกคุณไม่มีทางได้
ทำไมครับ
ผมเอาหมดเลย
โอเคครับ
เอาผมนึกว่าคุณจะกินเอาคุณเอากลับเหรอครับ
ไม่ใช่ครับผมจะเอากลับหมดเลย
โอ้ตายแล้ว
หนูหนูขออะไรอย่าง
ได้ครับ
พอแล้วครับ
ขอพี่น้ำปลากลับบ้าน
ไม่ได้เลยนะครับผมต้องเอาไปกินด้วยอะไรครับ
โอ้ยไม่ใช่ งั้นผมขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมครับอาขออันนี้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 แล้วก็อันนี้
นี่เห็นไหม
โอ้นี่อย่างเงี้ย
คุณเชื่อยังคนดูเลยเข้าใจเลย
เอาว่า
ว่าผมสมควรเอากลับบ้านผมว่าคุณขอเยอะไปกันเลยนะฮะอย่าลืมนะถ้ามาแถววัชรพลห้ามพลาดเลยครับร้านแกง
แกงแม่
แม่ขวัญ
แม่ขวัญนะครับอยู่ตรงตลาด
ขวัญ
ตลาดถนอมมิตรนะครับอยู่ซอย
ถนอมมิตรนะครับ
ซอยสาม
สามล็อกสามสิบห้าครับ
วันอาทิตย์ปิดนะฮะ
ครับ
เดี๋ยววันอาทิตย์ว่างพอดีจะไปซะหน่อยนะฮะไม่ได้ปิดวันอาทิตย์นะฮะพักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
<laughs> ปิดปิดเขาหยุดเขาหยุดเขาพักละ
ครัวคุณต๋อย